วันนี้เราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสามถุงนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเสนาร้านดังในอำเภอหล่มสัก ราคา สี่สิบบาท ก็มีเส้นหมี่ขาวแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หมูหมัก มีตับ ราคา สี่สิบบาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ หน้าตาโอเคอยู่นะคะ แต่ไม่ทราบว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะรสชาติก็ได้อยู่นะคะ น้ำซุปเขาก็จะเป็นหวานๆ แต่บังเอิญเราชอบหวาน ก็ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวเสนาก็หาไม่ยากนะคะ ก็จะอยู่แถวบ้านสักงอยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้ากองค่ะ ร้านเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย ตับ ลูกชิ้น ทั้งเนื้อทั้งหมู ส่วนที่เราซื้อมาวันนี้เป็นหมูรวมค่ะ แล้วก็ยังมีเกี๊ยวทอด กากหมู ถ้าใครชอบก็สั่งเพิ่มได้นะคะ ร้านเขาจะเปิด เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเลยนะคะถ้าพูดถึงความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผูกพันของคนไทยมานานนะคะ ในสมัยก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือจะขายในเรือตามคลอง ปัจจุบันนี้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ก๋วยเตี๋ยวเรือก็หันมาเปิดร้านบนบก แต่ยังคงไม่ละทิ้งสัญลักษณ์ของความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ โดยจะใช้เรือตั้งอยู่หน้าร้านแทนที่จะขายในเรือค่ะสรุปแล้วอร่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณลักษ์พักผ่อนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดว่าคลิปหน้าเราจะพาไปชิมอะไร พาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ